ชาวราศีพฤษภทุกท่านในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นับว่าดวงของท่าน อยู่ในเกณฑ์ที่ดีหยิบจับอะไรทำอะไรย่อมจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดาย โชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับท่านในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้น ชาวราศีพฤษภจะทำอะไรจะลงทุนอะไรก็จะเป็นการดีเหมาะอย่างยิ่ง ในช่วงนี้เกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภดวงชะตา ในช่วงของวันที่ 22 เป็นต้นไปจะมีดาวพระศุกร์นั้นโคจร เข้าสู่ในราศีธนูจึงทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นดวงดีดวงเด่นทำอะไรมีคนเชื่อถือทำอะไรก็มีคนเห็นอกเห็นใจมีคนรักใคร่ท่านอีกมากมาย ในเรื่องของการงานนั้นก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีคนที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภนั้น จะทำงานอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จมีคนคอยช่วยเหลือท่านอยู่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานอะไรก็สามารถทำได้ทั้งนั้น บางคนที่ว่างงานตกงานอยู่มาเป็นเวลานานท่านก็จะได้มีงานทำในช่วงนี้ การติดต่ออะไรในเรื่องของการงานก็จะมีความสำเร็จ สิ่งไหนที่ท่านคาดหวังไว้ก็จะได้ดังใจที่ท่านมุ่งมั่นและปรารถนา ในเรื่องของการทำมาหากินก็ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นในช่วงของเดือนธันวามีความโดดเด่นอย่างมากจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองก็ว่าได้ ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นดวงมีการเปลี่ยนแปลง เนื่องด้วยในช่วงของวันที่ 22 ที่มีดาวพระศุกร์นั้นเข้าสู่ในราศีธนู จึงทำให้ชาวราศีพฤษภมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดี สิ่งไหนที่ไม่ดีก็จะคลี่คลายหายไปสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆก็จะมีเข้ามาทดแทน ในช่วงก่อนนั้นถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นดวงจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ผิดกับในช่วงต่อไปนี้ในช่วงต่อไปนี้ดวงของท่านจะกลับดีอย่างมากๆทำอะไรก็มีโชคมีลาภเข้ามาหาท่าน เนื่องด้วยในช่วงนี้เปรียบเสมือนว่าเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าเบื้องบนนั้นได้เปิดโอกาสให้โชคให้ลาภท่านดวงของท่านมีความโดดเด่นอย่างมาก ในช่วงที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ราศีธนูนั้นการงานของท่านก็ยิ่งทำยิ่งมีความสำเร็จมีความโดดเด่นอีกด้วย ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการ ก็จะมีบริวารมีลูกน้อง เข้ามาอยู่ด้วยมากมายถือว่าดวงของคนที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภในช่วงนี้จะได้ดิบได้ดีได้มีโอกาสได้เป็นเจ้าคนนายคนได้เป็นใหญ่เป็นโตก็มีในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านลงทุนเกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขายชาวราศีพฤษภก็จะขายดิบขายดีไม่ว่าท่านจะหยิบจับทำอะไรจะมีความสำเร็จอย่างสูง การค้าขายก็ถือว่าเป็นการที่ดีของท่าน จะเป็นงานที่โดดเด่นอีกด้วยบางคนนั้นชอบเกี่ยวกับรับจ้างก่อสร้าง ก็ถือว่าชาวราศีพฤษภก็จะมีพรสวรรค์ <coughs> จะทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ และมีคนคอยจุนเจือท่านอยู่ตลอดเรียกว่าคนที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภนี้นั้น <coughs> ในช่วงของเดือนธันวาจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางทิศที่ดี ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงาน ในช่วงของเดือนธันวาท่านก็ยิ่ง มีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆบางคนได้งานดิบงานดีได้งานที่ยั่งยืนถาวรก็มีบางคนไปสมัครงานเขาไว้ ในช่วงต่อไปนี้ท่านก็จะได้มีงานทำที่ดี ในเรื่องของการเงินการทองก็อีกเช่นเดียวกันในช่วงของเดือนธันวาคมนี้คนที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภนั้นจะมีเงินมีทอง หมุนเวียนเข้าอยู่เรื่อยๆ ท่านจะหยิบจับอะไรทำอะไรในช่วงนี้ จะมีเป็นเงินเป็นทองจะมีคนคอยช่วยเหลือท่าน เรียกว่าในเรื่องของการเงินการทองมีจับจ่ายใช้สอยไม่ขาดมืออยากได้อะไรในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภก็ย่อมจะทำได้ ในเรื่องของการงานดีการเงินก็ดี เรามาดูในด้านของโชคลาภกันบ้างคนที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภ ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้นโชคลาภก็จะมีสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับท่านอย่างเห็นได้ชัด ในช่วงของเดือนธันวาคมนี้นั้นคนที่เกิดอยู่ในราศีนี้ จะมีโชคมีลาภทำอะไรจะมีความสำเร็จหยิบจับอะไร ก็มีคนคอยช่วยเหลือเป็นเงินเป็นทองก็มีแต่สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีในช่วงของวันที่ 23 ของเดือนธันวาอันนี้ชาวราศีพฤษภต้องระมัดระวังไว้บ้าง เกี่ยวกับในเรื่องของการทำงาน <coughs> ในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยดี เนื่องด้วยจะมีดาวพระฤหัสนั้นโคจรเข้าสู่ในราศีเมถุน จึงทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นมีการกระทบกระเทือน ในเรื่องของการเงินการทองในช่วงนี้อาจจะมีการติดขัดมีการสะดุดอยู่บ้าง ในเรื่องของการหาเงินหาทองอาจจะมีการ ที่เรียกว่าจ่ายมากกว่ารายรับก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ให้ท่านคอยระวังไว้ในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยบางทีก็มีเรื่องต้องเสียเงินเสียทองเพราะฉะนั้นท่านต้องระวังไว้ ในช่วงที่ดาวพระฤหัสนั้นโคจรเข้าสู่ในราศีเมถุนในระหว่างวันที่ 23 ของเดือนธันวาคมนี้การทำงานอีกเช่นเดียวกันอาจจะมีการ ขัดใจกับคนที่ร่วมทำงานด้วยกันหรือไม่พึงพอใจ อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างเล็กๆน้อยๆในเรื่องของการทำงาน การทำงานส่วนรวมอันนี้ท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องอารมณ์คำพูด อันนี้ท่านระมัดระวังไว้ถ้าหากว่าทำงานรวมกันใจร้อน อาจจะมีเรื่องมีราวทำให้เสียงานเสียการได้ บางคนนั้นก็มีงานทำที่ดีแต่บางคนก็มีการโยกย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่งบางคนทำงานเกี่ยวกับบริษัทห้างร้านอันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนงานกันก็มีบางคนได้งานที่ดีกว่าเดิม บางคนก็ได้งานที่เรียกว่าเหน็ดเหนื่อยหน่อยในช่วงนี้ ในช่วงของเดือนธันวาคม ในช่วงของระยะนี้ ซึ่งเป็นช่วงของเดือนการเปลี่ยนแปลง เปลี่ยนจากในช่วงนี้อาจจะไปถึงในช่วงของเดือน ข้างหน้าก็ได้คนที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงของเดือนธันวา ก่อนที่จะสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้นั้นทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะต้องระมัดระวัง ในเรื่องของการทำงานการทำมาหากินอาจจะมีการติดขัดอยู่บ้าง การกินเลี้ยงหรือว่าการสังสรรค์ในช่วงของปีใหม่นี้ก็ให้ท่านระมัดระวังเขาไว้อาจจะมีเรื่องมีราวกับเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องได้ คนบ้านใกล้เรือนเคียงอีกอย่างหนึ่งให้ท่านระมัดระวังไว้ ในเรื่องของคำพูดคำจาอารมณ์ในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้ก่อนที่จะสิ้นปีเก่าต้อนรับปีใหม่บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงโดยฉับพลันกระทันหัน เราอาจจะไม่รู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้บางทีบางครั้งนั้นสิ่งที่ไม่ดี อาจจะเข้ามาหาตัวเราในช่วงนี้แต่ ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ 26 จะมีดาวพระพุธโคจรเข้าสู่ในราศีธนูอันนี้จะทำให้ ชาวราศีพฤษภนั้นมีโชคมีลาภกลับมาอีกครั้งเนื่องด้วยดาวพระพุธนี้จะส่งเสริมให้ชาวราศีพฤษภนั้นมีโอกาสได้รับสิ่งดีๆ ในเรื่องของโชคลาภก็จะมีการงานก็จะมีเข้ามาหาท่านในเรื่องของการงานก็จะมีงานดีๆงานที่โดดเด่นท่านอยากจะทำงานอะไรในช่วงนี้ก็ย่อมทำได้ทางนั้นท่านไปสมัครงานอะไรก็จะได้ ดังใจที่ท่านนึกและต้องการการงานดีการเงินก็ดีในช่วงที่ดาวพระพุธเข้าสู่ราศีธนูในช่วงของวันที่ 26 นี้นั้น ชาวราศีพฤษภจะลงทุนอะไรจะทำอะไรก็ให้ท่าน ลงมือทำได้เลยการงานการเงินดีในช่วงนี้การค้าขายก็เหมาะอย่างยิ่ง การลงทุนนั้นก็จะมีความสำเร็จอย่างสูงหยิบจับทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือในระยะนี้เรียกว่าดวงของชาวราศีพฤษภนั้น ในช่วงของปลายเดือนธันวาคมนี้นั้นมีทั้งดีมีทั้งสิ่งที่ท่านต้องระวังสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีตามที่เราได้บ่งบอกไปแล้วตอนข้างต้นนั้น แต่สิ่งที่ดีๆก็มีเข้ามาหาท่านท่านจะได้งานใหม่ได้ของใหม่ๆบางคนได้เงินได้ทอง ได้โบนัสได้เงินเดือนที่ดีอีกด้วยบางคนไปจับของขวัญ ได้รางวัลดีๆอีกด้วยในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้น ในช่วงของปลายเดือนธันวาติดต่อกับเดือนมกราคม 2569 พอเข้าสู่ในช่วงของเดือนมกราดวงของท่านจะมีการเปลี่ยนแปลง ไปในทางทิศที่ดีทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภมีโอกาสได้รับทรัพย์จับเงินก้อนบางคนร่ำรวย รวยแล้วก็จะรวยกันอีกในช่วงของเดือนมกราคม 2569 ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีพฤษภนั้นดวงดีดวงเด่น บางคนได้เป็นเศรษฐีมีเงินมีทองหยิบจับอะไรก็มีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านอย่างง่ายดายเงินจะหาง่ายงานจะหาคล่องทำอะไรก็เป็นที่พึงพอใจของคนทั่วไป นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภในช่วงของเดือนมกราคม 2569 นี้นั่นดวงของท่านจะเปลี่ยนอย่างเห็นได้ชัด ทำอะไรก็มีความสำเร็จบางคนได้ดิบได้ดีได้เป็นใหญ่เป็นโต ได้เป็นเจ้าคนนายคนก็มีในช่วงนี้ถือว่าดวงของชาวราศีพฤษภนั้นมาแรงทำอะไรก็ท่านรีบลงมือทำได้เลยสุขภาพร่างกาย ในช่วงของเดือนธันวาอันนี้ก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆในเรื่องของการเจ็บป่วยก่อนที่จะสิ้นปีหรือว่าก่อนที่จะสิ้นเดือนธันวานี่นั่นให้ท่านระมัดระวังสักหน่อยในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยคนที่เกิดอยู่ในราศีพฤษภอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนอาจจะเจ็บโน่นเจ็บนี่หรือว่าโรคเก่าๆอาจจะมีเกิดขึ้นในช่วงนี้ท่านระมัดระวังไว้ สำหรับท่านที่สูงอายุอีกเช่นเดียวกันท่านจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็คอยระมัดระวังการเดินการเหินในช่วงนี้ถ้าหากว่า เราจะไปรถไป ทางไหนก็ท่านระมัดระวังอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีพฤษภในช่วงของเดือนธันวาคม ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปของเราจงใช้วิจารณญาณ ในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจ กับผู้จัดทำรายการก็ขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณโอกาสนี้ขอให้ท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี